หลังแรกโอ้ ก็ต่อยนะครับผมเนี่ยผึ้งหน้าฝนมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อย่าทิ้งโค้งนะฮะ อ่าวันนี้หยุดนะครับก็เลยมาดูมิมนะครับผมขี่รถมาเที่ยวด้วยนะครับ พอดีเลยน้องน้องก็โทรมาคนนึงนะครับ นัดห้าโมงเย็นโอ้โหตอนนี้มัน เพิ่งเที่ยงนะครับผมผมก็จะไม่รู้ไปรอตรงไหนนะ คือเขาทำงานอยู่นะครับต่างจังหวัดนะครับวิ่งรถน้ำมันนะครับผม แล้วก็ จะรอไม่ไหวเดี๋ยวตอนเย็นห้าโมงดีกว่านะครับ ห้าโมงก็มาใหม่ เขาบอกรังใหญ่ครับผมเกาะประมาณสิบแปดวันแล้วนะผึ้งนะครับ สิบแปดวันนี่ ถือว่าเต็มเลยนะ จากที่เขา ไม่ได้เห็นนะครับผม อาจจะยี่สิบกว่าวันนะครับเพราะว่าเขาไปเห็นที่หลังประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าตอนเย็นเขาโทรมาโอเคเราได้เห็นคลิปตีผึ้งกัน เราห่างจากบ้านผมก็ สี่สิบห้ากิโลนะครับผม จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับสี่สิบห้ากิโลนะผึ้งที่แท้งนี่สามรังเลยนะแท้งประปานะครับ อันนี้วัดนี้น้องๆคงเห็นกันนะวัด คลองใหญ่ใต้นะครับผม มิมเอ้ยมิมว่าผึ้งสี่รังนะครับ มาเกาะนะครับผมการหาผึ้งก็ดูตามแท้งก่อนว่าที่มันเคยเกาะนะครับผมถ้าขี่ผ่านไปเนี่ยเราเห็นว่าเออผึ้งมันมาเกาะตามแถวเนี้ย พอมันมาเกาะตามแถวนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขตเนี้ยมันมีอาหารกินนะครับ ก็สวยเลยนะครับแสดงว่าตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ย มีนะครับ
อ่ะสวัสดีทุกท่าน พอดีมีคอมเมนต์บอกว่าพรานลองไปถ่ายให้ดูซิว่าไอ้ที่พรานผูกไว้มันอยู่ไหม เนี่ยครับผมอยู่นะครับ ทำหัวน้ำขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยรอยผมใบไม้แห้งปกไว้นะครับผม รู้สึกว่าข้างบนจะเริ่มมีหัวน้ำนะครับ คือ ทำขี้ผึ้งหุ้มแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ อ่ากิ่งเก่านะครับดูคลิปเก่าได้นะครับว่าผมผูกกิ่งนี้ไว้จริงๆนะ แล้วก็อยู่อีกหลายรังนะครับผมแต่ยังไม่ไม่ได้ไปถ่ายดูเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับ พี่เขาโทรมาให้ตีนะเขาว่ามีสามรังนะวันนี้นะครับโอ้อันนี้เบลเลอร์เลย ไปลุ้นกันครับผม อ่านู่นครับผมผึ้งนะ ขึ้นมาแล้วนะครับผม อาจจะอยู่ไกลหน่อยนะกล้องมันอันนี้มันซูมไม่ได้นะครับผม ไปลุ้นกัน วันนี้พกไปซื้อไปแช็คมาแล้วครับผม <laughs> สองตัวนะ อากาศครึ้มผึ้งจะออกกินหากินเป็นบางรังนะครับผม ห่างประมาณวาครึ่งนะครับ โดนควันแล้วนะครับผม อึ๊บ โอ้น้ำปิดตาสวยนะ กำลังเต็มนะครับผม สวยครับ อันนี้ครบพี่ก็ทำไว้ให้นะครับผม ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับผม มีต่อยนะครับ ขอหน้ากากลงนะครับผม ถ้ามันอันตรายเราก็ เกสรไม่มีเลยนะครับ ขอครับผม ตีแบ่งกับพี่แล้ว ก็งานเข้าครับ ต่อยนะฮะ ไม่ได้เอาถุงมาครับผมวันนี้นะ มันไม่เลี้ยงแล้วเหรอ โอ้โหต่อยครับผมไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป สวัสดีครับผม หลังแรกโอ้ ก็ต่อยนะครับผมเนี่ยผึ้งหน้าฝนมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่อย่าทิ้งโค้งนะฮะ ต่อยนัวครับผม ไปขอบคุณทุกท่านครับผม นวมครับ อ่ะ พี่เขาพามานะครับผม เขาไม่กล้าตีนะคือมันต่อยจริงๆนะครับผมหน้าเนี้ยบางทีเราขึ้นไปเงียบๆเนี่ย พอโบกแค่นั้นแหละครับผม ต่อยนะครับ มันก็เป็นธรรมชาติของผึ้งหน้านี้แต่บางครั้งก็โอเคไม่ต่อยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเจอนะครับ สี่ตัวห้าตัวอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยลุมเลยนะครับผม ขนาดลงมาแล้วนะแล้วก็ เดินกลับมา <laughs> ต่อยเต็มทั้งกล้องทั้งมือแล้วก็ไอ้ตรงไอ้โม่งนะครับไอ้โม่งผมกันได้นะน้องๆ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม
ที่หน้าผมไม่โดนสักตัวนะ <coughs> ส่วนมากก็จะโดนตรงมือนะครับ ตรงมือกับไอ้ตามข้อเท้าอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ไปครับผม